นับจากจุดเริ่มต้นด้วยทรัพย์พระราชทานเป็นทุนบุกเบิกจำนวน สิบ ช่าง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ โรงเรียนเบ็ญจะมะมหาราช พัฒนาก้าวผ่านกาลเวลานานนับศตวรรษ เหนือผืนดินและลมหายใจแห่งจังหวัดอุบลราชธานี ด้วยเกียรติยศและศักดิ์ศรี ความเป็นเลิศทางวิชาการและการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์คุณภาพป้อนสู่สังคม โรงเรียนเก่าตอนนี้ได้รับเกียรติจากคณะศิษย์เก่าเบ็ญจะมะมหาราช รุ่น สองหนึ่งถึงสองหก ผ่าลัดเลาะไปในดินแดนแห่งความหลังและความฝัน ที่ช่วยหล่อหลอมพวกเขาเติบโตขึ้นมาเป็นต้นแบบคนดี ศักดิ์ศรีแห่งเบญ
เริ่มแรกนี่ไม่ได้ชื่อเบ็ญจะมะมหาราชปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ตอนนั้นใช้ชื่อว่าอุบลวิทยาคม
รวมระยะเวลาแล้วเนี่ยนับถึงวันนี้ก็ร้อยยี่สิบกว่าปีแล้ว
ที่โรงเรียนก่อตั้งมาใช่ครับ
โอ้โหก็ถือว่าเก่าแก่มากนะฮะ
ครับ
ครับ
ครับครับใหม่ๆทางถนนทางเข้าที่เราขับรถเข้ามาก็จะเป็นดินแดง
ตอนนั้นมาเรียนกันยังไงครับตอนเด็กๆ
ก็เดินมั่งจักรยานมั่งมอเตอร์ไซค์มั่ง
รถเมล์
ถ้าเป็นเรื่องของการศึกษาเนี่ยเบ็ญจะมะมหาราชเนี่ยถือว่าเป็นหลักเลยในการบ่มเพาะวิชาให้กับลูกหลานชาวอุบลแล้วแถมชื่อเนี่ยเป็นมงคลมากหมายถึงรัชกาลที่ห้าท่าน
ครับ
ใช่ครับ
เบ็ญจะมะก็คือห้ามหาราชก็คือพระองค์ท่านเลย
แล้วก็เป็นโรงเรียนเบ็ญจะมะเดียวที่มีคำว่ามหาราช
จะเข้ามาหรือว่าจบก็ต้องมาที่นี่ครับ
ครับ
จุดเริ่มต้นต้องมาตึกนี้ก่อนรายงานตัวแผนกทะเบียน
ทุกอย่างต้องเริ่มต้นที่นี่แล้วก็สิ้นสุดที่นี่ด้วย
ครับ
ครับผม
สายใยความผูกพันถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นให้เบ็ญจะมะมหาราช ในฐานะโรงเรียนมัธยมชั้นนำของจังหวัด รวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังเป็นสถานที่แห่งความหวัง ให้เด็กๆเข้ามาศึกษาเล่าเรียน นำวิชาความรู้ออกไปประกอบอาชีพดำเนินชีวิต และพัฒนาชาติบ้านเมือง
อืม
เด็กที่จะมาเข้าโรงเรียนนี้
ครับ
แล้วก็ผู้ปกครองจะต้องมาอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
ซึ่งก็คือองค์ดำที่นี่ ส่วนมากจะบนวิ่งร้อยรอบ
วิ่งวิ่งกี่รอบนะ
ร้อยรอบ
ยุคของพี่ตุ๊กกับพี่โอ่งเนี่ยยังยังไม่มีท่าน
มีแบบนี้
ยังครับยังไม่มีครับตอนนี้ยังไม่มีไม่มีตรงนี้
ยุคสมัยพี่จะเป็นเจ้าแม่ไทรงามแต่ยุคนี้ก็จะเป็นองค์ดำ ซึ่งศักดิ์สิทธิ์มากของที่นี่
เขาจะไม่บนน้อยกว่านี้ใช่ไหมยี่สิบรอบห้าสิบรอบเลย
ส่วนมากร้อยรอบ
ร้อยรอบยืนพื้นเลย
บางคนสองร้อยรอบ
แล้วเวลาเขามาแก้เนี่ยเขาแก้บนทีเดียวหรือเปล่าหรือว่า
มีทั้งทีเดียวมีทั้งสะสมอย่างลูกพี่เนี่ย
เอา
ก็ก็มา
เอาลูกพี่เข้านี่
<laughs>
คือตัวเองเรียนนี่แล้วก็ส่งลูกมาเข้าที่นี่ต่อ
ลูกก็มาเข้าที่นี่เขาบอกว่าก็เราเขาก็ไม่มั่นใจก็เลยบอกว่าต้องวิ่ง เขาก็ยอม
คุณแม่วิ่งด้วยกันไหม
ไม่ค่ะ <laughs> มาให้มาให้กำลังใจ
ปล่อยปล่อยลูกวิ่งไปนะ อย่างถ้าเด็กเซนคาเบียนเขาเรียกเด็กเซนเด็กสวนกุหลาบเด็กเด็กสวนของโรงเรียนเราเรียกเด็กอะไร
เด็กเบน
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 ครับเด็กเบน
เด็กเบนเนี่ยรู้กันเอ้บางคนเล่าให้ผมฟังบอกว่าเป็นโรงเรียนมีมีแต่ผู้ชายตกลงมีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง
ครับ สมัยนั้นนะครับมีมหนึ่งถึงมสาม
ครับ
แล้วก็สี่ ห้า หกถึงจะมีผู้หญิงมาเรียนรวมกัน
สมัยนั้นคือสมัยไหน
สมัยรุ่นผมสมัยรุ่นผม
สมัยพี่
สมัย
สมัยพี่
นานมาแล้วนานมาแล้ว
สมัยมหนึ่งรุ่นแรก
เราเริ่มต้นปีพศสองห้าสองหนึ่ง
ครับ
รุ่นเราก็คือรุ่นมหนึ่งรุ่นแรกแล้วก็จบปีสองห้าสองหก
รุ่นนั้นน่ะมีผู้หญิงสาวๆเข้ามาแจมตอนสี่มห้ามหก
สี่ห้าหกครับก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ
อ่า
เพราะผมนี่เรียนตั้งแต่มต้นที่นี่
อ่าแล้วปัจจุบันเป็นยังไงครับ
นะครับ
รับตั้งแต่มหนึ่ง
เข้ามามหนึ่งแล้ว
ผู้หญิงมหนึ่งได้เลย
โรงเรียนพวกพี่กว้างมากเลยขออนุญาตนั่งคุยเดี๋ยวกี่ไร่ครับพี่
ร้อยห้าสิบไร่เองครับ
ครับ
ร้อยห้าสิบไร่เอง
ครับผม
ขออนุญาตเชิญพี่แอร์มาคุยเพราะว่าเพื่อนๆลงความเห็นกันบอกว่าถ้าสายเฮลเนี่ยต้องพี่บ้านน้อยนี่ยังไงครับพี่
บ้านบ้านน้อยนี่คือลักษณะว่าจะเป็นบ้านหลังเล็กๆเป็นบ้านเป็นบ้านกระต๊อบเล็กๆที่เขาจะมีขายส้มตำและแบบพวกเด็กวัยรุ่น
อ่า อ่า
ผู้ชาย
อ่า
จะชอบแอบกันไปกินส้มตำมั่งบางคนถ้ามันจะหลบอาจารย์อย่างเงี้ยซ่อนอาจารย์ใช่ไหมก็ก็จะไปที่บ้านน้อยแต่ทีนี้อาจารย์ธงชัยอาจารย์จะขี่มอเตอร์ไซค์ตามเสร็จแล้วก็แตกกระเจิงกันวิ่งกัน
คนที่วิ่งแตกกระเจิงน่ะหนึ่งในนั้นก็คือพี่ ใช่ไหม
<laughs> มีส่วนมีส่วน
เราก็ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่แค่ในห้องเรียนอย่างเดียว
ใช่
เห็นว่าโรงเรียนเราครบรสเหมือนกัน
ยกห้องตีกันครับเนี่ย
นี่เลยฮะ
ครับผมวิสุทธิ์ก็เป็นลูกผู้ชาย
อ๋อโรงเรียนพี่มีทุกอย่างนะฟุตบอลนี่สนามนี้ก็ยังอยู่ที่เดิม
ครับผมเพียงแต่ว่าอาจจะหันคนละด้านเมื่อก่อนเราระหว่างพักอะไรอย่างเงี้ยเราก็ออกไปเตะฟุตบอลช่วงรออาจารย์อาจารย์ไม่มาเราก็ออกมาเตะฟุตบอล
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม พักเที่ยงพัก
เดี๋ยวก่อนรอนานแค่ไหนพี่ไปเตะบอล
แล้วแต่บางทีก็เป็นชั่วโมงนะ
อ๋อ
จนจนได้อาจารย์ให้ไปตาม
ครับ
จะขึ้นมาไหมยังไม่ขึ้นมาจะเรียนหรือไม่เรียน
อ๋อ
อาจารย์มาแล้ว
อาจารย์มาแล้วอาจารย์มาแล้ว
แล้วพักเที่ยงพักเที่ยงข้าวไม่กินเหรอพี่
ก็รีบกินแล้วรีบมาเตะ
เพราะว่าบางทีก็จะมีการเก็บตังค์กันบ้างคนละสองบาทสามบาทอะไรเงี้ยลงขันกันเพื่อไปเดิมพันกันระหว่างห้องใครชนะ
อืม ครับ
ได้เงินก้อนนั้นไป
ก็ได้เงินก้อนนั้นไปอ่า
ครับแล้วก็เยาะเย้ยกันแพ้นะอะไรอย่างเงี้ย
พวกพี่อยู่ห้องเดียวกันไหมเนี่ย
เปล่าคนละห้องครับ
คนละห้องคนละห้องเลยก็เตะด้วยกัน
เคยเตะกันไหมเคยเจอไหม
เคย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 
เคยเคยเคย
ไอตอนเย็นเนี่ยไม่เป็นไรเตะเสร็จเหงื่อแตกกลับบ้านอาบน้ำผมเข้าใจตอนเที่ยงเนี่ยพี่
ครับ
เตะฮะ
บ่ายก็มีเรียนต่อ
ใจ
เรียนต่อก็เข้าไปชุดนั้นแหละครับไม่เป็นไร
น้ำอ่ะ
น่าไม่ต้องอาบเขาเสื้อเปียกก็ไปเลย
โซก เปียกเข้าไปเลยครับครูครูรู้เลยคุณครูรู้เลยบอกโอ้เนี่ย
กลิ่นนี้หอมน่าดูเหมือนกัน อยู่ๆก็มีประกาศว่าให้นักเรียนห้องมสองทับแปดอยู่ก่อนนะให้พวกเราก็นึกว่าดีใจว่าจะประกาศให้รางวัลพิเศษอะไรเรา
มสองทับแปดคือห้องพี่นี่แหละ
ครับห้องผมกับสมัยนั้นผมก็เรียนกับท่านวีรศักดิ์โอสุรัตน์ด้วยนะครับ
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
ครับผมครับ
เอาอยู่ห้องเดียวกันเป็นเด็กอุบลด้วย
อยู่ห้องเดียวกันครับครับผมเด็กอุบลด้วยครับ
อ่ะเขาเรียกห้องเราให้อยู่ต่อ
โดนตียกชั้น
ทำไมทำไมตีเฉพาะห้องนี้
เขาบอกว่าห้องเราทำเสียงดังเมื่อวานนี้ทำมีคนล้มโต๊ะ
เมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้
มีคนไปรายงานเล่นกัน
เล่นการจับครับ
โต๊ะไม้ไงโต๊ะไม้ขาขาเหล็กโต๊ะไม้ขาเหล็ก
โต๊ะไม้
ปังปัง
ปัง
ปังปัง
ปัง
ปัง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 คราวนี้มันก็ดังไปทั้งตึกกลับบ้านไปพรุ่งนี้มาเขาก็ชำระแค้น
ปังปังอะไรเงี้ย
เบ็ญจะมะมหาราชจัดเต็มเรื่องวิชาการให้แก่เยาวชนชาวอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อ ทั้งเรื่องวิทยาศาสตร์ สายศิลป์ รวมถึงการเอาตัวรอดในชีวิตจริง ด้วยทักษะงานช่างและการเกษตร ติดอาวุธทางสติปัญญาตั้งแต่ชั้นม.ต้นเลยทีเดียวครับ
ทุกวันนี้ประกอบธุรกิจขายพวกอะไรนะฮะก็เอาความรู้จากการที่เราได้ร่ำเรียนตรงนี้แหละครับ สามปีแค่ม.ต้นเนี่ย
แค่สามปีมต้นนี่แน่นมากเลยนะ
ใช่สามารถไป
ประกอบอาชีพได้
ประกอบอาชีพได้
พี่มีกิจกรรมดนตรีเห็นว่าเล่นดนตรีกันไม่ธรรมดา
ดนตรีเราก็ชอบยุคของเรานี่ดนตรีเบ่งบานที่สุด
ครับ โรงเรียนเบ็ญจะมะมหาราชของเราได้รับเกียรตินะฮะจากทางจังหวัดให้เข้าร่วมกีฬาเขตครั้งที่สิบสอง
กีฬาเขต
นะฮะ
กีฬาเขตก็ปัจจุบันเขาเรียกกีฬาแห่งชาติ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่
ครั้งที่สิบสอง
ครับ
ครับผม
คือดนตรีเราไม่ได้เล่นแค่อยู่ในวงโยธวาทิตนะฮะไปเล่นส่วนตัวเป็นวงส่วนตัว
แล้วก็รุ่นพี่รุ่นน้องมาแจมรวมรวมกันเป็นวงของประจำโรงเรียน
อยากให้เพศตรงข้ามสนใจ <laughs> ไม่น้อยนะในในรุ่นของเราเนี่ย มันมีถึงสี่วงนะฮะเพราะความหลากหลายตรงนี้ฮะเราผูกพันกันมาเยอะมันก็เลยอยู่กันได้เป็นปึกแผ่น
เกลียงไกลเกลิกในพระนามเบญพ้องเราบำเพ็ญเถิดไทยตลอดมาเบญจะมา
โรงเรียนน่าอยู่มากเข้ามาได้ยินเสียงนกร้องตลอดเวลาเห็นว่าตอนรุ่นพวกพี่เรียนกันนี่เพื่อนๆเองก็ค่อนข้างหลากหลาย
หลากหลายทางเชื้อชาติเนื่องจากว่าติดชายแดนด้วยนะครับแล้วเราจะมีคนยวนเข้ามาเรียนอพยพมาในช่วงสงครามเวียดนาม
ประเทศไทยเราใจดีมาก
ครับผม
แส้แส้นำหน้า
ครับแท้
นามสกุลอยู่
เขาไม่แบ่งด้วยว่าเด็กเก่งเด็กอ่อนห้องคงห้องคิงเลยไม่มีนะ
อ๋อในยุคเรามันยังไม่มีฮะ
เขาจะวัดกันตามคะแนนสอบเข้าจับคะไปอย่างเงี้ย
ครับ เพราะฉะนั้นในห้องหนึ่งมันก็จะมีทั้งเด็กเรียนเด็กไม่เรียนเด็กกลางๆคละกัน
ทั้งเรื่องความเก่งด้วยแล้วก็เรื่องของฐานะด้วย
ใช
ครับลูกชาวนา
่
มี
ลูกเขาแก่ในเมืองครับก็จะมีลูกลูกคุณหมอลูกอะไรสารพัดในห้องที่อยู่ในห้องเดียวกันนะครับ
ฮะ
อ๋อแล้วมันส่งผลดียังไงเรื่องแบบนี้
ผมก็ว่ามันก็กลมเกลียวกันดีนะ
ต่อตอนโตมาทำงาน
ใช่ฮะ
ทำให้เราเข้าถึงคน
พบได้หมด
ครับให้เราเข้าใจคนรักกันแล้วก็ช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีอย่างเช่นรุ่นผมเนี่ยห้าร้อยคนซึ่งตอนนี้ก็รวมกันอยู่ได้ประมาณสามร้อยคนนะครับยังอยู่
มากกว่าครึ่ง
เพื่อนก็ยินดีช่วยเหลือตลอดเวลา
เขียวแดงดูแสงชีวีซึ่งพระคุณครูที่อบรมน้ำใจให้งามเกลียงไกลเกลิกในพระนามเป็นพ้องเรา
กิจกรรมรดน้ำดำหัวครูอาจารย์เราจะจัดวันที่สิบสี่พอเล่นน้ำเสร็จกลางวันช่วงเย็นก็เปลี่ยนชุดแล้วก็มาครูอาจารย์ที่นี่
ครับเพื่อเป็นการระลึกถึงโรงเรียนเก่าศิษย์เก่าก็จะมาออกซุ้มร้องเพลงร่วมกันเพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่ทุกคนกลับมาบ้านเนื่องจากเราเป็นคนต่างจังหวัดบางทีต้องไปทำงานอยู่กรุงเทพอยู่ที่อื่นๆ
ครับ มันจะแตกต่างจากถ้าเกิดในกรุงเทพก็คือวันสงกรานต์เนี่ยเขาแยกย้ายไปเที่ยวเบ็ญจะมะเราเนี่ยคือทุกคนจะกลับมารวมกันในช่วงสงกรานต์หนึ่ง
ครับวันนี้
หนึ่งวัน
วัน
ครับหนึ่งวันคือคืนวันที่สิบสี่
หนึ่งวัน วันอื่นๆคุณก็อยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนฝูงไป
คืน
ครับ
เรา รักเรียนเล่นเป็น เมื่อแข่งขันทุกคนบำเพ็ญเป็นนักกีฬาดี
โรงเรียนเนี่ยก็มีประวัติมายาวนานนะครับก็อยากจะให้น้องๆหรือคนที่จบจากโรงเรียนนี้รำลึกถึงโรงเรียนนี้ก็พยายามอย่าสร้างความเสื่อมเสียให้โรงเรียนครับ
ไม่ต้องลืมในสิ่งที่โรงเรียนพร่ำสอนในปรัชญานะครับประพฤติดีมีวัฒนธรรมนำสังคมพอละครับ
เราเชิดชูเกียรติเบญ
สนับสนุนการเดินทางโดยน้ำมันเครื่องอิเดมิสึ